ดูดิ อะไรน่ะ
สุดยอดครับ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเยอะเลยพี่
เหรอ
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยมาเคาะลูกมัน
เอาใช่ทางนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
อันนี้ลูกมันลูกปลาเคาะ โอ้น่าจะหลายที่ตรงเนี้ย อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
เส้นทางนะครับเออไปลุย ดูในกล้องมันไม่ชันนะครับ โดดมีโดด โอ้ โห
ตาเล็กไม่ได้มันมีสองน้ำยังไม่ย่อง
เออ เยอะ โอ้โอ้ มา
เดี๋ยว
ขึ้นมา
อ่ะลองดูพี่ตาเล็กยังได้
ไป โอ้ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอ่านจะพามาทุลักทุเลทำไมเนี่ย
วันนี้จะพาไปหาตัวแปลกๆในป่าพี่
ตัวแปลกๆเอ้า
ใช่แต่ผมไม่เคยมานะตรงเนี้ย แต่ว่ามีพรานที่ผมขอให้พี่เขามานำทางแหละ
อืมอันนี้ตอนแรกคิดว่าถึงแล้ว ขับรถมาอย่างทุลักทุเลเลยถึงยังถึงแล้ว
ตีนดอยแค่ทางเข้าพี่
แค่ทางเข้า
เดี๋ยวเราจะไปไกลกว่านี้อีกประมาณสิบเท่าอ่ะ
เฮ้ย
ไกลพี่ไกล
เป็นเล่นไป
จริง พรานครับเป็นพี่สันครับเขา
พี่จันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่สันนี่หากินของป่าตลอด
ของป่าตลอด
ใช่ อันนี้พี่โอมครับ
พี่โอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่โอมก็เป็นพรานป่าเดินป่าเหมือนกันใช่ไหม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝึกหัดครับฝึกหัด
มันมีอะไรบ้างในข้างในเนี่ย
ส่วนในดอยก็เจอพวกกุ้งภูเขาตัวดำๆพี่กุ้งปลา
กุ้งภูเขา
ใช่ กุ้งปูภูเขาปลาค้อแต่เนี่ยหายากสุด
อืม
มันจะคล้ายกับปลาขอของเราอะแต่ว่าตัวใหญ่กว่าเยอะมากตัวพอๆกับแขนเนี่ย
หรอ ตัวใหญ่กว่า มันจะอยู่ในลำธาร
อยู่ในลำธารน้ำตก
บนเขา
อยู่ที่น้ำสะอาดเท่านั้น
เดี๋ยววันนี้ก็หวังว่าเราจะได้ปลาสักหนึ่งชนิดสองชนิดเอามา ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับมั่นใจไหมครับพี่ตัน
มั่นใจครับ
มั่นใจว่า
เจอแน่
เจอแน่นะครับผมไปพี่ตันนำเลยครับ
เฮ้ย
ครับผม
หลังจากที่จอดรถมาตรงนี้สักประมาณเดินมาสักประมาณสิบห้านาที
ใช่พี่
เนาะ
อันนี้ตีนดอยกำลังจะเข้าป่าจริงๆพี่แต่ว่าไปเจอนี่เขาเรียกว่าเป็นคูน้ำน้ำไหลไปเนี่ยอันนี้น้ำเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
มันจะมีบ้านอ่าที่อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยเขาก็จะตักเอาน้ำภูเขาไปใช้พี่คือน้ำนี้สะอาดนะสะอาดมาก
เอาไปใช้ นี่ก็มีกองแล้วก็เป็นท่อไปนะครับ
ใช่ใช่เนี่ยผม
ได้ปะปลา ปลาคอ เออเฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรสวยมาก
ลายสวยพี่อันนี้ปลาภูเขา
เออ ปลาภูเขา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลองล่าตัวใหญ่
อันนี้เดี๋ยวข้างบนก็มีใช่ไหมครับพวกเนี้ย อ่าพอพองั้นเรายังไม่หิ้วไปเนาะปล่อยไปก่อน
ปล่อยก่อนพี่
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
แต่มีตัวใหญ่ด้วยนะ
อ๋อนี่คือกุ้งภูเขา
ใช่
ปลา
แต่ถ้าตัวจริงๆมันกล้ามมันจะใหญ่นะพี่กล้ามมันจะใหญ่
กล้ามมันจะใหญ่
ครับคีบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้คือยังลูกมันเหรอ
ใช่นี่ลงกัน
อ๋อเจ๋วเจ๋วเจ๋วอันนี้แค่ทางผ่านนะครับ
นี่ ได้ไหม แม่กูเนี่ยได้ไหมเนี่ย <laughs> แม่งเดินขึ้นแล้วเดินไปเลยนะ ไม่หันมาดูกูเลย
ระหว่างทางนะครับเหนื่อยๆเราก็ต้องพักเหนื่อยเป็นเรื่องปกติสับปะรดภูแลเมื่อกี้เราเดินมาเจอคุณลุงนะครับชาวไร่เขาบอกเอาเลยลูก เหยียบเลยเดี๋ยวลงไปคิดตังค์ทีเดียวนะฮะจริงๆเขาบอกเขาขายไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ช่วงนี้มันถูกครับถูก
มันถูกมาก อันนี้เมื่อกี้ พี่พี่ซานบอกว่าอะไรนะ
เจอบุกอะไรสักอย่างนี่แหละพี่
ต้นบุกเหรอ
แต่ผมไม่ไม่ค่อยรู้จักพืชไม้ป่าเท่าไหร่ครับ
อืม
แกบอกเป็นหัวพี่เป็น
อันนี้เขาปลูกหรือมันขึ้นเองเนี่ย
ผมว่าปลูกนะ
เอาเขาปลูก
ใช่แต่ไม่เคยเห็นสวยแบบนี้พี่ นี่
หัวบุกนะครับเท่ๆอ่ะ
เท่เนาะสวย
เขาบอกว่าไอ้บุกที่ที่มันไปทำเป็นใสๆเหรอพี่ซันเส้นๆกรุบๆอ่ะนะ
เป็นอะไรนะจาริเนนอะไรนะ อะไรนะ
คาจาริเนน
จาริเนนจาระบี
ใช่ใช่ปะเนี่ยจาระบี
จาระบี
ก็อันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับผมก็ลองเรียกเรียกไป
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นเราเดินไปก็สำรวจป่าไปในตัวนะครับ อ้าว
โอ้หลายตัวพี่นี่
อ่า
นี่
สามตัว
ใช่แล้วตัวใหญ่ต้องอีก
โอ้โหไหววะมานี่แล้ว
ต้อง ต้องต้อนให้มันเข้าไป
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้จะลูก
อ่า
เอ๊ะ
อ่ะ
ยอด
โอ้ยตัวใหญ่
ดูชัดๆหน่อย
ไปนู่นแล้ว
โอ้นิ่ง
ลายสวยนะพี่เนาะ
ๆลายสวยมาก
จริงๆอ่ะถ้าถ้าใส่ตู้คีบด้านใต้ท้องอ่ะมีหลายมีหลายจุดนะ
คีบใต้ท้องเหรอ
ใช่
ขึ้นมาบอกเลยว่าตอนนี้เที่ยงแล้วครับครึ่งวันนะครับ เดินทางกันมาครึ่งวันก็ดูแล้ว เราศึกษาแล้วก็ดูตามน้ำตกลำธารก็จริงๆก็จะเจอทุกแอ่งนะ เออแอ่งนี้จริงๆมันใสนะ เออจริงๆมันใสแต่คืออันน่ะจะเป็นคนนำแล้วก็จะทำให้น้ำขุ่นตลอดแต่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็จะใสอีกนะครับมีทั้งกุ้งแล้วก็ปลาค้อ
ใช่
ใช่ไหม แจ๋วแต่อันนี้เรายังไม่ได้จับกลับบ้านนะครับเอาจริงๆเราก็แนวแบบศึกษา ศึกษาจับมาเพื่อที่แบบเออเอาขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวอันนี้เราขึ้นมาคิดว่าจะขึ้นมาประมาณนี้แหละเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อ
ไกลพี่ผมเดินเข้าไปดูมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ
มันนั่นแหละมันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะหลง
แต่คือ เออเราก็เอาแค่พอประมาณแต่นี้ก็ถือว่าเข้ามาลึกนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำมันขุ่นก็เพราะอย่างเงี้ย เห็นไหม เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปจับปลาที่เราผ่านๆมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูกันชัดๆเลยนะเพราะว่าแอ่งเมื่อกี้ที่นั่นมันเยอะอยู่นะมีทั้งกุ้งแล้วก็ปลาค้อ
คาใจพี่อย่างนั้นคาใจมาก
คาใจนะครับ
ไม่ยอม
ไม่รู้กินอะไรมาโอ้โหยังดีดเลยฮะแต่คนนี้
<laughs> กินกับพี่เมื่อคืนเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวเราตามหาปลากันต่อครับจริงๆเราได้กันมาตลอดทางอันนี้เราจะดูเป็นจริงเป็นจังแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่ถังมานะครับแต่ใส่ถังเราไม่เอากลับบ้านนะใส่ถังเพื่อที่เก็บมาดูว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็ตัวไหนสวยตัวไหนใหญ่
คนดวงดี
<laughs> ไป ระหว่างเดินทางครับก็เกือบบ่ายโมงแล้วเราต้องคงจะต้องแวะทานข้าวกันแล้วก็ทำกับข้าวนะครับพอดี พี่ซันนะครับ เตรียมอาหารมาแต่ก็เราก็ใช้พวกใบตองนะครับมาลองนั่งมาลองอาหารอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหลามกัน ไม่รู้ว่าวัตถุดิบคืออะไรเราไม่ได้มาล่าสัตว์ข้างในนะอันนี้เราเตรียมวัตถุดิบเข้ามาทางด้านในนะครับ ส่วนข้าวเหนียวเนี่ยก็ฝอยก็ซื้อมา กิโลเนี่ยโลครึ่ง
เหรอ
เออได้ไหมโลครึ่งได้ไหม
โลหน่อยหน่อย
โลหน่อยๆก็น่าจะเพียงพอในการดำรงชีพเอานี่มีอีกนะครับ
นี่ของเขา
โอ้โหเอาชีวิตรอดนะครับเกี่ยวกับข้าวนี่เปรมฮะ บอกเลย <laughs> อ่า
อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำนั้นพี่ ไล่ยุง
ไล่ยุงฮะ
ไว้ไล่ยุงพัน
จุดไล่ยุงเหรอครับ
ไล่ยังไงอะ
โย
ไล่ยังไง
ใบตองกล้วยพันคุณขี้โยพัน
บุหรี่ที่โย
เนี่ยสายสูบครับพี่
เอาเหรอ
พี่
คืออะไรไม่รู้
บุหรี่
ยาฟัน
ยาพัน
เหมือนยาเส้นอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ยาเส้นเลย
ไล่ยุง
ไล่ยุงได้อ๋อแล้วเตรียมยาเส้นมาไหมครับ ฮะ
ซื้อร้านค้า
อ๋อโอเคเขายังชั่วครับ
สบายใจหน่อย
สบายค่อยสบายใจก็คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าจะไล่ยุงก็จะใช้ใบตองอ่อนๆอย่างนี้นะครับพันกับยาเส้นไล่ยุงนะครับตอนนี้เรามีใบตองแล้วครับก็คือเหลือยาเส้นนะก็คือลงไปซื้อข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาไล่ยุง
ไม่เห็นคนแก่เขาเอา
ผมกินกาแฟมาลืมไปโอ้โหผมจะที่กาแฟ
นี่ฮะ มี โอ้ดริปกาแฟด้วยนะครับสุดยอด สรุปซองกาแฟคิดว่ากาแฟก็เปิดมาใบชา
ใบกัน
<laughs> ใบกันใช่ไหม
มีอะไรทำบ้องอยู่
อ๋อนู่นนะครับ
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับ โหขนาดพอเหมาะเลย ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูพี่ซันหน่อยนะครับว่าจะทำอะไรพี่ซันทำอะไร
เดี๋ยวจะ ขุดเอ่อร่องดินตรงนี้นะ
ครับ
ทำเป็นเตา
ทำเตา
ใช่เตาเตาไฟ
โอ้ แล้วเราจะหลามวัตถุดิบเราคืออะไรครับ
ไข่
ไข่หลามไข่ นะ
ปรุงมาแล้ว
ปรุงมาแล้วด้วย
รสดีแค่นี้
นี่ผงนัว <laughs> ผงนัวนะครับ
<laughs> ไม่ใส่ไม่อร่อย
อ๋อนี่โอ้ เฮ้ยหอมนะ ไม้ไผ่นี่หอมนะเหมือนอ้อยเลยอ่ะ
เอา เอาแบบนั้นไหม ใส่แบบกระบอกไม้ไผ่ไหมกาแฟอะไรเงี้ย
เออ
หอมนะ
น่าสนใจทำเป็นแก้ว
อ่ะผมเอาแก้วไม้ไผ่ไหม
แก้วไม้ไผ่
เอาสิพี่
ใส่กาแฟเนาะ
ใช่ใช่
แหม
ทำเป็นแก้ว
เอาครบคนเลยไหม
แล้วเราไม่ได้เอาแก้วมา
ทุกคนไหม
ก็ได้อยู่นะเท่ๆนะครับเผื่อเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยแล้วเราก็เซ็นชื่อให้กัน
แค่ อ๋อ ไม่เกะสลักนะ
<laughs> แกะสลัก
<laughs> นานเนี่ย
นาน โอ้โหจะเดือนใหญ่
เอ๊ะอัน เอาไว้
อะไรนะ
สุดยอดครับ
โอ้ย
ใหญ่มากครับไส้เดือน
ตัวอะไร
พี่ขอร้องหนูไหวหนูรู้ว่าพวกพี่คิดอะไรอยู่
<laughs> อันนั้นอันนั้นคืออะไรครับ ทำไมต้องหวานเหรอ
เมล็ดผักเขียว
ฮะ
ผักเขียว
ผักเขียวแล้วเราหวานทำไมอ่ะ
ให้มันออก
อ๋อให้มันออก
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้
อ่าเดี๋ยวถ้ามี
อ๋อ
กินมัน
ลูกเดี๋ยวเรามาเก็บ
อ๋อเออตอนแรกผมคิดว่าไสยศาสตร์
เออบางทีก็สัตว์เขากินได้
อ๋อสัตว์ก็กินได้ฟักเขียว ฟักเขียวเป็นยังไงอ่ะ
ฟักแก้ว
ฟักทอง
มันจะคือเขียวนี้ลูกเท่านี้
อ๋อ
มันมีฟักหม่นฟักเขียวนะ
ครับ อันนี้คือเม็ดฟักเขียว ก็หว่านไปในตัวครับเมื่อกี้ก็เอ๊ะพี่เขาหว่านทำไมเอาให้มันขึ้นนะครับเราก็จะขึ้นมาเก็บได้ นี่ก็เป็นการเดินป่าเชิงอนุอนุรักษ์นะครับ
เหมือน เหมือนทำอะไรให้คุณใส่อะ
อ่าเหมือนเหมือนคุณใส่ตอนแรกผมเฮ้ยนึกว่าต้องเส้นเจ้าที่อะไรประมาณนี้ ไข่นี่ก็คือไม่ต้องเอามาเป็นฟองนะครับใส่ขวดมาเลยอันนี้ปรุงยังครับ
ปรุงแล้ว
เรียบร้อย ใส่ผงนัวเรียบร้อยนะครับ โอ้แจ๋วอะไรครับ นี่เดินป่าต้องใช้ไข่อย่างเงี้ย
ป่าต้องใช้ขวด
ใช่ แล้วก็
นี่เรากินอาหารทะเลด้วยเนี่ย
ฉลาม
<laughs> มีอาหารทะเลด้วย
เดี๋ยว ข้างในนี่คืออะไรฮะ
ถามพี่อ่ะที่
ฉลามอ๋อ
ที่ที่ต้องกินไง ไม่ไหวนะงั้นขึ้นดอยไม่ไหว
อืมนี่แล้วแอบ
ชูกำลังสักหน่อย
แอบดูกระเป๋าพานนะครับ แอบดูกระเป๋าพานว่ามีอะไรมั่ง
ไม่ค่อยมีอะไรมาก ต้องถามว่าว่าเปิดดูได้ป่ะเผื่อเจออะไร
อ่าใช่ใช่
นี่เอามาน้อยที่สุดแล้วนะ
โอ้
ก็มีถุงมีถุงยาง
ถุงถุงยาง
เอาไว้ใส่หน่ออะไรเงี้ยเวลา
พี่บอกมีถุงยางด้วยเอามาทำไมฮะ
ใส่ถุงใส่
อ๋อถุงใส
อ๋อ
อ๋อแถวนี้เรียกถุง
เอาไว้ใส่หน่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
เวลาขึ้นเขา
เก็บหน่อไม้อะไรประมาณนี้นะครับนี่มีช้อนมีมาม่ามีกาแฟโอ้ครบเลยนะครับ
ใช่
เลิศ
เอาตัวสาว
อ่ะบรรเลงครับ
และยาเหรอ
เครื่องมือปฐมพยาบาลนะอยู่นี่
ยาที่เอามา
เดี๋ยวของพยาบาลก็มี
เราขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวมีแผลนะเบ็ดก็มีนะ
โอ้สุดยอดครับ มีเบ็ดด้วย
ให้เจ้าที่นะครับแบ่งเป็นกับ
อ๋อเผื่อเวลาตกปลาใช่ไหม
สักหน่อย
อ้าว อ๋อเบ็ดอยู่นู่นเบ็ดอยู่นู่น ในชุดปฐมพยาบาลน่ารักจังเฮ้ย
ไว้ที่ต้นไผ่
อยากกินปลา
เราเดินป่ามีอย่างนี้ก็ดีนะเนี่ย
นะครับ ให้เจ้าที่
เออชุดแกะกล่องเล็กๆนะ
เปิดได้
เปิด ชุด
เรียบร้อยเสร็จ
นี่มีแอลกอฮอล์เบตาดีนปฐมพยาบาลกรรไกรน้อยนะครับ
เราต้องให้เจ้าที่เจ้าแดนก่อนพี่
เจ้าเจ้าแดงคืออะไรอ่ะ
ก็คือให้เจ้าป่าเจ้าเขาพี่
อ๋อ
ครับเราจะเอาเอ่อกับข้าวที่เราจะกินอ่ะก่อนที่เราจะกินอ่ะถ้าเราเข้าป่าหรือว่าไปที่ไหนก็ตามที่เราไม่เคยไปนะพี่อย่างคนเหนือคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเอ่อให้เจ้าที่ก่อนขอขมาเจ้าที่ก่อนว่าเรามากินข้าวตรงนี้นะเผื่อมีเจ้าที่เจ้าแดน
อ่า ครับ
นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่
ก็เหมือนเป็นการเคารพเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
เคารพ เจ้าป่าเจ้าเขาใช่ครับ อันนี้เราให้ก็จะมีแหนม
อ่า ครับ
หมูปิ้ง
ครับ
หมูปิ้งนี่เดี๋ยวต้องเอาไม้ออกก่อนเพราะว่า กลัวแบบวันหน้ามัน
เดี๋ยว มัน
มีคนมาเดินป่าแล้วไปเหยียบใส่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะตำเท้า โอเค
โอเคครับพี่ตรงวางตรงไหน
ดังเลย
ไอ้ดังเลย
บนหินได้ไหม
ดังตีเลย
บนหินนี่ก็ได้พี่นะ
ไปแช็กมีไม่ไม่เกี้ยบอกกล่าวแล้วนะฮะ
มาเลย
ก็ต้องบอกกล่าวด้วยจะต้องเชิญมานะฮะ
อยู่อยู่ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย
ที่เจ้าแดนเด้อเอาขีดพระเตียงตรงนี้เด้อ
ตรงนี้เป็นเล่ม
อ่ะตรงนี้ครับพี่
ไม้อย่างนี้ตอนนี้
โอ้
จริงๆหลามเนี่ย มันก็เหมือนไก่กระบอกแหละพี่แต่คำว่าหลามก็คือภาคเหนือเขาจะเรียกว่าข้าวหลามอะไรพวกนี้พี่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกข้าวหลามอะไรพวกนี้
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อันนี้ก็จริงๆก็เป็นไข่กระบอก
ไข่กระบอก
อืมใช่ครับพี่
นู้นเราก็ลมควันอุ่นๆไว้นะครับ
ใช่เพราะว่า
อ่า
ของมันซื้อมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วพี่เนาะ
ใช่ โอ้โหสุด
อืมพี่หอมมาก
สุดยอด
มัน feel เหมือนไข่ตุ๋นอะ
ฮะ
ไข่ตุ๋น
ป๊า
ทานแล้วใส่กระเทียมนะพี่โอ้โหน่ากินนะ
สุดยอดครับ
สวย
ฟ้าร้องแล้วครับ เออเดี๋ยวจะกระทอกออกมาทางนี้
ๆฝีมือการใช้มีดดาบผมไม่ธรรมดา ไม่แน่
อืม
ยังไงยังไง
อีกหน่อยอีกหน่อย อือหือ
ไม่ได้ปะ
โอ้ย
อันนี้ใช้มือเลยเหรอพี่
เออง้าง ร้อนปะ
โอ้ย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่พี่ได้ละ
แจ๋ว
อ่ะช้อนเลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่ะได้ ใส่นี่ใช่ไหมพี่
อ่าจะมี
อ่า
ชามธรรมชาตินะครับ เนี่ย
ชามนี้กว่าจะได้มาใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง
นะฮะ
อืมไปตัดเล่นนั้นไว้ดำอ่ะอืม
ชามธรรมชาติ
มือสั่นนะพี่
มือสั่น
ใช่
แหมมันน่าจะแบบว่าพอตัดมาแล้วเจอพวกรถด่วนนะ
ใช่พี่โอมยังไม่ถึงฤดูครับ
แหลมเลย อืม
เหมือนไข่ตุ๋นนะพี่ อืม หอม
สุดยอด
หอมเปลือกไม้ไผ่พี่
สุดหน่อย แจมแจมแจมนี่ดูอาหารของพวกเรานะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามานะครับโอ้โห มามาปอเข้ามา ปอปอ ของดอย มาเชิญรับประทานกันครับ อืม
ไปครึ่งแล้วเนาะเว้ยเนาะ
โอ้ยวันเวลาผ่านไปไวมาก
กี่โมงแล้วนะ
หมายครึ่ง
ตอนนี้โหบ่ายครึ่งแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เที่ยงปะ อืม
ใช่พี่
เที่ยง
ใช่ สุดยอดครับ อาหารมื้อนี้อะไรมั่งเนี่ย อันนี้แหนม
ร้อย
แหนมขวด
แหนมคั่ว ป๊าด
หน่อไม้
มาแล้วกัน
มาเดี๋ยวมากัน
อือหือแหนมก็อร่อย
น้ำเดือดแล้ว
โหนี่คำเดียวใช่ไหมฮะ
ขอคำนี้คำเดียว
อ๋อ
งบเดียว
อิ่มเลย
นี่หาเลยนะถ้าปั๊บแล้วเข้าเงี้ย
เป็นสมองแบบเพียวๆเลยเอาแน่นอร่อยมากนะ
อ๋อมันจะมันใช่ไหม อันนี้เหนือเขาเรียกแอบอองอ แอบเนี่ยฮะ
นี่แอมหมู
เอ้ยหมู
แอบหมู
ผัดแอมหมู
อ๋อ ถ้าเป็นสมองหมูอีกแบบนึง
งั้นปรุงเครื่องเหมือนกันเหรอพี่เครื่องปรุงนี่คือเหมือนกันทุกอย่าง
อ๋อ ครับ อยู่ที่วัตถุดิบใส่เข้าไป
นะครับคือถ้าอันนั้นใช้สมองหมูแล้วกันอองอเลยพี่
เอามาทางนี้มั่งครับ กระจาย ไม่นะ
ใช่นะ
โหร้อนว่ะขนาด
อืม
อันนี้อันนี้
อ่างๆแล้วเนี่ย
แต่มันน้อยมันน้อย
อันนี้เป็นมัน
อืม อิ่มหนำสำราญนะครับเดี๋ยวเราเตรียมเดินทางกันต่อนะครับผม แต่ไอ้ตรงไฟที่เราก่อเราก็ต้อง
ดับ
ดับไฟให้สนิทนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีการเป็นไฟปงไฟป่าอะไรนะครับ
จับได้ สนิทมาแล้ว
ดับให้หมด นี่จับโชว์เลยครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ เดินทางกันต่อนะครับ ไปอ่านอยากจับปลาใจจะขาด
แล้วจะขาดแล้วพี่
อืม อึบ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  อ้าวไปไหนวะเนี่ยโหที่ตัวดำๆเนี่ย
ตัวดำๆนี่ กุ้งภูเขา
นี่ นี่กุ้งภูเขานะครับ มีมีกล้ามด้วย จริงๆต้องจับสองมือตัวเมียนะครับมีไข่ นะครับมีไข่จริงๆอยากจะแบมือเหมือนกัน แต่มือถือกล้องอยู่นะครับเดี๋ยวดูดิ ค่อยๆจับโดดจะโดดไหมเนี่ย โดดเลย นี่นะฮะ ตัวสีดำกุ้ง กุ้งอะไรนะกุ้งภูเขา
ใช่ไหมพี่
กุ้งภูเขากุ้งน้ำตกเหรอเราก็เรียกกันอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆมันน่าจะมีชื่อสามัญอยู่ เดี๋ยวเรา นี่เดินแล้วมีกล้ามด้วยนะครับ
ไม่ ไปละ ตัวนี้ใหญ่มากพี่
อะไรใหญ่ กุ้งใหญ่ ลองดูสิ หยิบได้ป่ะ
โอ้ไม่ใช่ละ
โอ้ยโดดไปแล้ว กิน
ปลาหาย
เดี๋ยวน้องปล่อยแล้วกันนะมีไข่ด้วย ปล่อย หนึ่งวันเต็มๆครับผม กับการเดินป่าล่าปลาค้อนะครับ
ครับ
ก็ได้มาสามตัวสี่ตัวตรงนี้แต่เราก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยสักตัวนะครับ
ปล่อยคืนที่เดิมพี่
ปล่อยคืออยากจริงๆเราอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเหนื่อยมากนะครับเดินวันนี้ได้ดูสัตว์หลายๆอย่างเลยครับตามตลอดเส้นทางแล้วก็ต้องขอบคุณพรานทั้งสองท่านนะครับที่ทำอาหารอร่อยๆให้เรากินนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับผมครับเดี๋ยวว่างๆจะมารบกวนใหม่ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับทางภาคเหนือยังมีคลิปอีกมากมายที่ให้เราได้ถ่ายกันนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
กระโดดเหย่งเลย
โดดเยงเนี่ยเสียง เสียงน้ำมันดูดอะดูดสูบอย่างเงี้ย โอ้ อ๋อนี่ไง เนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อกี้ช่วงแบบโอ้ นึกว่าหมูป่า
แล้วมาจังหวะถูกตัวด้วย
โอ้